สนับสนุน
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
จะเอ๊ะ
อะไรเอ๊ะนี่มันหุ่นยนต์
หุ่นยนต์เครื่องยนต์ร้องเอ๊ะร้อง
ยนต์อะไรนี่มันตุ๊กตางานวัดแล้วไอ้พวกยิงเป้าโดนแล้วก็ตีกลองเนี่ยลิงตีกลองแต่งแล้วเหมือนด้วย
เมื่อกี้
แต่งแต่งทุกอย่างนะเหมือนทุกยกเว้นแต่งเป็นคน
เอ๊ะนี่อันนี้ทำดีต้องให้รางวัล
อ๋อเหรอ
อ่าเนี่ยตีดีมาก
เป็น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 อะไรรางวัลเป็นอะไร
นี่
เอาเลย
ปอก ปอก
ปอก
ไม่ใช่หยิบมาแล้วยัด ปอก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหุ่นยนต์ไม่ได้ได้เป็นน้ำมงน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ใช่นะมันลดแล้วได้เป็นน้ำมันแล้ว
เอาแล้วหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ที่ไหนได้ของรางวัลเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะหุ่นตัวนี้ใช้พลังงานอะไร พลังกล้วย
ได้แล้ว
แปลกเนอะกินเปลือกกล้วยก็ได้
ชอบนะเออ
ชอบกูชอบ
อ๋อจะกินเนื้อกล้วย เออไม่บอกเอ้ยนี่มันใหญ่แบบ
อ๋อต้องต้องบดให้ก่อน
นี่แหละบดละเอียดเลย
ขยักขยง
เอ๊ะ อะไร
เลย
อ่าใช้พลังงานอะไร
มารังเกียจกับใช้ถ่าน
ใช้ถ่านอ๋ออะไรอ่ะสองเอ
สองเอ สามเอ สามเอก้อนเล็กหน่อย
นี่ถ่านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันถ่านหุงข้าวแล้วบ้าดำ
อันนี้ทำครัวป่ะ
ถ่านอันนี้แหละ
ใส่ทั้งปากเนี่ยเหรอ
ใช่ใส่ทั้งปาก
ใส่ทั้งปากเลยอ่ะ
ใส่
อ๋อ อ๋อ มันใหญ่มีเล็กๆสิ
ต้องเล็กอันเล็กอันเล็กอันใหญ่กว่าปาก
ให้เขาบด
โอ้ยหัก
ให้เขาบด
โอเคเออได้ได้ได้
เราเป็นอาหลานกัน ควรจะพัฒนาความสัมพันธ์กันยาวนานกว่านี้ อย่าหยุดความสัมพันธ์เพียงแค่นี้
อ่าอ่าคุณอาทำด้วยอะไรเนี่ย
เหล็กไหล
อันเนี้ย อันเนี้ย
ทำด้วยเหล็กไหล
แรงดิ
แข็งแรง
โดนไม่บุบสลายเลยดิ
โอ้โห ทดลองได้
จริงป่ะ
จริงเหรอ
ยังไงยังไง
เก๊กลอง
โดนฟาดโดนอะไรก็ไม่เจ็บดิ
ไม่เจ็บ
เพราะเป็นเหล็กไหล
อย่าที่เผลอเลยงง
โดนฟาดโดน
ไม่มีบ้าเจ็บได้ไง
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไหนไม่เจ็บ
เจ็บไหม
แรงกว่านี้
โอ้นี่ มันตะวัน มันตะวันมันตะวันตะวันเข้านี่
ตะวันเข้าตาซ้าย ตอนนี้อยากจะบอกว่าตาซ้ายบอดซะแล้ว
มีตีท่าน
โอ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่อยากจะบอกว่าคนตาฉันดิ้ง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 
ไม่ใช่โอ้ยไม่เห็นทนทานเลย
บอกว่ามันทนไฟทนอะไรได้
ทนไฟได้ด้วยเหรอ
อันนี้เดี๋ยวติดไม่ทน อันนี้ติดทน
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
ไม่ชุ่ม
ไม่ได้ไม่ชุ่ม
ไม่ชุ่ม
มึงไม่ชุ่มนี่มันแบบ ไม่ชุ่มเหรอไม่คิดว่าเฮ้ยผมจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรยังจะถามกูอีกอะไร
จะบอกให้พอมันลุกมันจะ
ใช่มันจะเร็วมากเลยมันจะลามไปเนี่ยเร็วมากแล้วแล้วมันมันทน
อะไร
นะ กลัวอะไร อะไรอะไรนะ
เตรียมเตรียม เตรียมเตรียมไง
ไอ้บ้า
ไหนบอกไหนบอกทนร้อนทนไฟไงไม่เห็นทนเลย
ไม่ได้เนี่ยมันร้อนร้อน
พี่จะไปประกวดชุดให้เขาได้ยังไงอ่ะเขาเอาหุ่นยนต์จริงๆ
เอาหุ่นยนต์จริงนี่เอาเอาเอาติ๊กมาแต่งอย่างนี้ก็ตายดินี่
ติ๊กทำอะไรเนี่ย
ก็อาไทยเขาบอกนี่หุ่นยนต์เขา
นี่ทำหุ่นยนต์
หุ่นยนต์เขาต้องตัวสูงสูง ผอมๆหน้าตาดีๆแล้วก็เต้นเก่งๆ
อ้าวปี้ นี่ปี้พูดถึงอาเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ก็หุ่นยนต์นี่
เอาเต้นได้ป่ะล่ะ
โหดนตรีมาก็ขึ้นเลยอ่ะ
เอ้าดนตรี
อย่าเล่นนะบ้าไฟติดไฟบ้า
เต้นอย่างนี้ใช้ไม่ได้หรอกไม่เอาเด็ดขาด
ไอ้นี่เพลงนี้กำลังฮิตเลยนะ
ดูหุ่นยนต์ของผมดีกว่า
จริงเหรอ
นี่จัดการให้
มาด้วยเหรอด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้เป็นการสตาร์
เฮ้ยนี่ไม่ใช่หุ่นยนต์แล้ว
เออนี่ไม่ใช่หุ่นยนต์
เก่งด้วยนะ
สวัสดีครับคุณท่านครับสวัสดีครับโอ้
นี่ไม่ใช่หุ่นยนต์นี่แกงส้มเดอะสตาร์
อะไรนะ
แกงส้มที่ไหนนี่น้องฮันนี่น้องฮัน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 หอหอหอนุมาไม่ทัน มาแต่หอหีบ น้องฮันเต้นเก่ง
เต้นเก่งนะ
ต้องแบบหุ่นยนต์ไง
อ๋อแบบหุ่นยนต์ครับเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
เต้นได้หลายอย่างไหมเต้นได้หลายชนิดไหม popping ได้ B-boy ได้
ครับ
ลำซิ่งได้
ได้ได้ได้
ลำซิ่งได้เหรอ
จริงป่ะ
ซิ่งได้
ได้ป่ะ
ลำซิ่งได้ไอ้ลำซิ่งมา เดี๋ยวลำซิ่งไงเนี่ยลำซิ่งยังไง
อันนี้ก็ลำนี่ก็ซิ่งไง
โอ้ยลำแล้วซิ่งด้วย
popping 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 นี่เป็นไง popping
ก็นี่พวกอย่างเงี้ย
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้ป่ะ
ไม่ใช่
คล้ายๆกันครับ
popping popping หน่อย
ชอบเต้นแต่เด็กๆหรือเปล่าหรือว่าไงหรือว่ามีเหตุจำเป็นอะไร
ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยครับ
ทำไมทำไม
ก็ได้
อุบัติเหตุยังไง
ไม่ใช่
โจทย์เลือกขึ้นมาสิบเจ็ดแปด
คือคนเราเริ่มต้นถ้าเริ่มต้นประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยมันต้องแบบตอนนั้นผมอุบัติเหตุ
ไม่ใช่ครับเป็นอาจารย์เขาให้ช่วยกิจกรรมโรงเรียนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยต่อจากนั้นก็เต้นเป็นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อเริ่มฝึกเต้น
ใช่ครับ
เคยไปประกวดแข่งเต้นที่ไหนบ้างวะ
เคยประกวดเต้นชนะได้ไปที่ญี่ปุ่นมาครับผม
นี่นี่
ชนะแล้วเขาให้บินไปที่ญี่ปุ่นเลย
เปล่าครับบินไปเองไม่ใช่บินคือเป็น
เดี๋ยวเอาไม้เนี่ยแทงเลยดีกว่าไปญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ไปทำอะไรญี่ปุ่น
คือเขาให้ไปโชว์ครับที่นู่นแบบแล้วก็ไปไปเรียนเต้นที่นู่นอะไรเงี้ยครับผมเป็นเป็นเหมือนเป็นรางวัล
เล่นเต้นอะไรเต้นอะไรอันนั้นที่ว่าได้ไปโชว์ที่ญี่ปุ่น
ตอนนั้นเป็นเกี่ยวกับเออเป็น house locking อะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
โชว์หน่อยได้ไหม
เพลงแนวไหนเพลงแนวไหน
ก็เป็นแนวแบบสมัยใหม่นิดนึงอาจจะไม่เคยฟังนะครับก็จะแบบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบเฮาเป็นเพลงแบบว่าที่เขาเต้นตามตามเทคใช่ไหม
ก็ได้
แบบเพลงแนวเฮาเฮา
อ๋อเฮานี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
มีไหมมีไหมแนวเฮาเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็ได้ครับ
อ่า
แนวบ้าน
สวรรค์นะ
อย่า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 
เขาเต้นอย่างนี้หมดเลยเพลงมาเพลงมาเพลงมา
ยิ้วหน้าดูยิ้วหน้าดูเยี่ยมทุกคืนเนี่ยทีนี้เยี่ยมทุกคืน
เฮ้ยเคยเต้นเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
เคยครับเคยเคย
เป็นเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ลักษณะไหน
ปอมปอม
สามสี่
อันนี้ก็มีนะ
ยังไง
สามสี่
หมดพอ
ใช่ใช่
เขาเป็นเหรอเป็นเหรอ
แบบแบบนี้เคยครับ
ไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่เหรอ
เขาเต้นเชียร์ลีดเดอร์ เต้นเชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์ก็มี
แบบไหน
มีสองแบบครับมีปอมปอมเชียร์กับเออเป็นเหมือน
เต้นปอมๆด้วย
ใช่ป่ะ
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ปอมปอมอะ
ปอมเชียร์เขาก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบว่าเต้นแข็งแรง
นุ่งสั้นๆเหรอนุ่งสั้น
ไม่สั้นไม่สั้นผู้ชายเขาก็ใส่เกงขายาว
อ๋อเหรอ
ครับผม
แล้วเราใส่กางเกงขายาวหรือเรานุ่งกระโปรงสั้น
ใส่เกงขายาว
ผู้ชายผู้ชาย
เราเป็นตัวไหนเนี่ยเราเป็นตัวไหนตัวตัวโยนหรือเปล่าเราเป็นตัวโยนอย่างนี้ป่ะ
เป็นเป็นฐานครับผมก็เป็นคนโยนนะ
อ๋อ
เป็นฐาน
ใช่โยนให้เขา
ไอ้ตัวนี้ที่โยน
ใช่แล้วก็โยนขึ้นไปเลย
เห็นบอกว่าเคยเต้นเชียร์ลีดเดอร์แล้วประสบอุบัติเหตุด้วยเหรอ
มีครับ
คือยังไงคือยังไง
ก็เออตอนนั้นเนี่ยเป็นการไปเข้าค่ายเกี่ยวกับเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ต้องมีเข้าค่ายกันเลย
ใช่เป็นเป็นเข้าค่ายเก็บตัวอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเหมือนสอนเทคนิคต่างๆ ในการต่อตัวในการตีลังกาอะไรเงี้ยผมด้วยก็ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็ไปตีลังกาแล้วด้วยความที่เราแบบกล้าๆกลัวๆอย่างเงี้ยเราก็ทำแบบไม่สุดคือตีไปแล้วเนี่ย
ค้างอ่ะค้าง
เราเราจะแบบในในหัวเราจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องไปแบบนี้แต่ว่าเราไปหยุดกลางทางแล้วคือในระหว่างที่กลาง
ระหว่างตีระหว่างตีลังกาเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยแล้วเราไปหยุดกลางเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตีลังกามันใช้เวลาชั่วแวบเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันมันคิด
เฮ้ยคือแบบเฮ้ยเอ๊ะเราหยุด มีเวลาคิดชั่วแวบเปลี่ยนใจ
คือจังหวะที่หัวตัวเราลอยอยู่บนอากาศนี้เราก็แบบคือสมองมันสั่งการว่ามันต้องไปใช่ป่ะครับแต่จริงๆใจมันไม่กล้าพอมันไม่ไปปุ๊บมันก็ลงมาทั้งอย่างนั้นแล้วหัวก็ฟาดพื้นอะไรอย่างเงี้ย
สลบไหม
ไม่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 ได้สลบครับผม
เป็นไงหัวแตกเฉย
ก็ไม่จำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้
โอ้จำใครไม่ได้เลยเหรอ
จำไม่ได้ครับ
เป็นเป็นอยู่ชั่ววูบหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอแม่หน่อยดีกว่า
ครับ
แม่พี่ชอบแม่พี่ชอบไปทำอาหารเคยทำครัวไหม
เคยครับ
เคยนะอ่าโอเคโอเคไป
เดี๋ยวพี่พาไปพาไป
นั่นครับพกจิ้งหรีดมาด้วยเหรอครับมากันเยอะมากอะ
แม่นี่พาหลานมาให้แม่ดู ช่วยดูแลเขาหน่อยนะฮะ
พาหลานมาเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ให้ลูกนะลูกหลานแล้วเนี่ยเออมาทำกับข้าวนี่ทำอะไรครับวันนี้
โอเคเดี๋ยวทำแกงเผ็ดเนื้อลูก
กินเนื้อกินเนื้อ
แกงเผ็ด
กินครับกินครับ
ใส่
เนื้อได้
ทานได้ครับ
งั้นฝากไว้ในครัวนะแม่
ได้
แล้วเจอนะ
ครับได้ครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ได้ครับอ่ะ
ให้ผมช่วยทำอะไรบ้างครับ
อยู่หน้าเตาได้ไหม
อยู่หน้าเตา
ท่านครับ ที่บ้านพี่ตรงนี้เรียกหน้า
อ๋อโอเค
ตรงนี้เรียก
ได้ครับได้ได้
เอาอะไรครับแม่
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวย่าจะให้ผัดน้ำพริกแกง อันนี้เขาเรียกน้ำพริกแกงเผ็ดสีแดงนะคะ
พริกแกงแดงนั่นเอง
ถ้าเป็นสีเขียวเขาก็จะเรียกแกงเขียวหวานลูกคนไปอย่าให้ไหม้
ปกติเข้าเข้าครัวบ้างไหมครับท่าน
ปกติเข้าครับผมเข้าครับ
เข้าเข้าทำอาหารไหมครับ หรือว่าเข้าไปหาอะไร
เข้าไปเฉยๆครับ
นั่นไง พี่ว่าละ แล้วไงคะแม่ผัดให้เป็นยังไง
ให้กะทิแตกมันเดี๋ยวเราจะเห็นกะทินะเป็นน้ำมันขึ้นมา
อ๋อครับผม
เอาเนื้อใส่เลยเหรอคะแม่
อันนี้ย่าเคี่ยวมาแล้วลูกผัดไปสักพักหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
นี่เป็นเนื้อเซอร์ลอยมันเปื่อยง่ายอยู่หรอก
เคี้ยวง่ายปะครับ
เคี้ยวง่าย ไม่เคี้ยวเลยก็ได้
ใช้กลืนเอา
ใช่ นี่ย่าจะใส่ใบมะกรูดลงไป
ค่ะ
เพื่อให้มันมีกลิ่น
แม่อันนี้คุณเรียกแตกมันยังคะ
เนี่ยกำลังมันแล้วกำลังขึ้นแล้ว
กำลังมันเลยช่วงนี้
มันกำลังเป็นน้ำมันเนี่ย
คือตอนผมเข้าครัวเมื่อก่อนนะครับเวลาทำกับข้าวเขาจะมีแบบ อย่างเงี้ยอันอันนี้
ลองดูลองดูสิครับท่านลองดู
แบบ ที่ที่เอา
เอ้ยเป็นน้ำไม่ได้
อันนั้นต้องใช้ผัด
กะจะเล่นให้เละซะแล้ว ก็ย่าไม่ยอมให้อากุ้งเขาเข้าครัวก็เพราะเหตุ
สังเกตเป็นอากุ้งแล้วนะคะ
ครับผม
กระซิบกันหน่อยได้ไหม
อะไรคะแม่
จะถามว่าเท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงอายุเท่าไหร่แล้ว แม่แม่ไม่ต้องกระซิบท่านหรอกถามแฟนคลับก็ได้
เล่น
อายุเท่าไหร่แล้วคะอายุเท่าไหร่
เล่น
โอ้ยี่สิบ
เล่นเว้นวรรคแปลกๆนี่ เท่าไหร่
โอ้ยี่สิบนี่อ่อนกว่าหลานพวกพี่นะ
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่แล้วครับ
ได้ยินแค่ยี่สิบ
โอ้จะเป็นจะเพศนี้นะกลัวต้องได้คู่ลูกเอ้ย
โอ้โหตำราจากหมอดูคนไหนคะคุณแม่สุชาที่ว่าเบญจเพสแล้วจะได้คู่ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย เอาพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมสูตรเด็ดเคล็ดลับกับเมนูแกงเผ็ดเนื้อหน่อไม้กันต่อนะจ๊ะ
ยี่สิบสี่แล้วครับ
ได้ยินแค่ยี่สิบ
โอ้จะเป็นจะเพศนี้นะกลัวต้องได้คู่ลูกเอ้ย
เบญจเพสจะได้คู่เหรอ
เบญจเพสจะได้คู่แต่ถ้าสี่สิบห้าคู่ไม่มี
ใคร
เพศเหมือนกัน
ใครสี่สิบห้าคะแม่
พูดล่วงหน้าไว้ก่อนมันอย่างน้อยก็อีกสองปี
เอออย่าไปนับอย่าไปนับอย่าไปนับ
เนี่ยเวลาย่าทำอาหารไทยอ่ะชอบใส่เกลือครับ
อ๋อครับ
เกลือเนี่ยมันจะกลมกล่อมกว่าน้ำปลา
ที่มันมีฟองนี่คือมันกำลังเสียป่ะครับ
ไม่ใช่
ใช่ลูกมันเดือด มันเดือดมันเดือด
โอ้ดูข้นคักดีมาก
คนค่ะเดี๋ยวจะเติมน้ำแล้ว
ค่ะ น้ำไม่ต้องเติมเป็นน้ำทรงน้ำซุปน้ำเปล่าเนี่ยนะนะ
น้ำแกงเดี๋ยวไปเจอกะทิก็กลายเป็นน้ำกะทิแล้ว แกงกะทิเนี่ยย่าจะใส่อุ้ยใส่น้ำตาลนิด
สังเกตย่าพี่คุณย่าจะไม่วัดเป็นช้อนนะวัดเป็นอุ้ง ชิมได้หรือยังคะแม่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ใส่ไอ้นี่แป๊บ
หน่อไม้
เพื่อเพื่อว่าหน่อไม้เนี่ยมันลงไปเนี่ยมันจะซึมซับไอ้รสเค็มรสอะไรนิดหน่อย
แม่อันนี้คือหน่อไม้สดใช่ป่ะคะ
ครับ
หน่อไม้สดลูกเหมือนหัวหัวงั้นน่ะ
อืม
แล้วย่าก็มาซอยครับซอยแล้วก็ไปต้มน้ำไม่งั้นมันจะมีรสขื่นๆนิดหน่อยอ้าวไปเอาช้อนมา
อ่ะอ่ะอ่ะฮะอ่ะ
เอาช้อนมาให้หน่อย
ขอบคุณครับ
ครับ
ช้อนชิมใช่ไหมครับ
แม่ใส่น้ำปลายังอ๋อใส่เกลือแล้ว
เสียงอะไรครับ
หน้าตาดีจะได้เสียงนี้
เค็มไหม เค็มไหม
อ่า
ไม่เค็มนะครับ
ไม่
แล้วเสียงนี้อะครับ
อันนี้ อันนี้หน้าตาดีด้วยขนาดได้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
จืดมันควรจะเข้มข้นได้อีก
ผมก็ ก็ได้ครับ
ครับ ให้มีความคิดเป็นของตัวเอง นะฮะ
ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็นคนง่ายๆครับ
อ๋อโอเคครับ ครับ
ง่ายทุกเรื่องเหรอ
ก็ ก็เบญจเพสแล้วก็ต้องมีคู่ก็ไม่อยากเลือกมากครับ
เอ
อ๋อ้
ย แหมมันก็ต้องหาให้ถูกใจแล้วบ้าง
อ๋อ
แต่ก็ดีแล้วครับท่านอย่าไปหานานเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบพี่ เรื่องเยอะ อืม
แกก็แก้ตัวไปอ่ะ
อ่ะปาก
โอเคครับ
เออครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ยัง
โอเคครับ
เอ็มละ
เค็มแล้วมีรสหวานไหม
อืมพอน้องนะครับ
มีรสหวานไหมลูกมีรสหวานปะปลายไหม
ปะปลายมากเลยแทบจะไม่เจอ
ผมว่าแบบนี้ดีกำลังดีครับ
กำลังดีแล้วอ่ะ
เพราะว่าถ้าหวานมากมันอยู่กับผมไม่ได้เพราะปกติผมก็หวานอยู่แล้ว
ฮ่าเนย ย่านะรู้สึกเลี่ยน เพราะความหวานของหลานนี่แหละ อ้าวคนจมลงไปลูกมันมันจะได้ได้กลิ่นใบโหระพา
อืม
ตักข้าวตักน้ำช้อนส้อม
ค่ะ วันๆไม่ค่อยได้วิชาความรู้อะไรอ่ะ ตักข้าวตักน้ำ
พอเดี๋ยวเราตักเสร็จ
ตักเสร็จค่อยลอง
เอ้ยมาที่ตักเสร็จก็ค่อยลองใส่จาน
ครับ โหหลานก็เอาใจไม่ถูก
ก็หัดเอาไว้วันหลังเมียมันดุยิ่งกว่านี้
อ่า
ลูกอาถือดีๆนะระวัง
ดูดีดูดี
ครับ
หงนะเดี๋ยว
ทางนี้เลยครับท่านครับ
เดี๋ยวย่าจะเอาลูกโดดโรย โอเคลูก
ลูกโดดขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวได้โดดจริงๆ ท่านนั่งทานได้เลย
นี่เขามากันทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ใครครับ
นี่ข้าวสวยนี่แกงสีส้ม
เหมือนมันมีปัญหาอะไรกับแกงนะใช่ไหม
ได้ครับ
ลองสิ อุ้ยกินลูกโดดเลยครับท่าน
ตักมาเฉยๆ
ตักนึกว่าใจกล้าสิ ใช้ได้ปะครับ ใช้ได้เหรอทำไมหน้าตาดูก้ำกลืน
อันเดี๋ยวผมกินใหม่ก็ได้ครับ
เออ
เอาแบบ การ์ตูนญี่ปุ่นไหมครับ
เอายังไงครับยังไงครับ
อะอะหนังท้องตึงกันไปแล้ว หนังตาก็อย่าเพิ่งหย่อนนะคะ เพราะช่วงหน้าเตรียมฮากระจายกับคำทำนายทายทักของหมอตักเอ้ย หมอติ๊กกับดวงชะตาของซุปตาฮั่นกันต่อค่ะ
อ่านลงมาเลยครับ เนี่ยพ่อหมอที่พี่ว่า นั่งเลยนั่งเลย อืม
มากันแล้วเหรอ
ใช่แล้ว พ่อหมอนี่รู้จริง
กุ้ง มากับใคร
ๆมากับ Hunz เดอะสตาร์จ้ะพี่ติ๊ก
เสียงดีมาก
หมอแม่นนะครับ
หมอแม่นใช่ไหม
หมอแม่นมาก
เมื่อกี้ไฟดูดใช่ไหม
ใช่
นั่นไง
เมื่อกี้แตะปุ๊บไฟดูด
นั่นไง
คือถ้าสมมุติไฟดูดปุ๊บ
ครับ
เออ
ไฟดูด
ครับ
แล้วผมจะต้องถีบเพราะว่าถ้าการใช้มือจับมันจะ
ดูดติดกัน
ไปด้วย ผมเลยโทษนะครับ โอเค
อันนี้เข้าใจ
เออไม่ไม่ต้องย้ำ
อันนี้เข้าใจแต่เมื่อกี้เหนียวแรงมากเลยนะ เอาละในเมื่อมาวันนี้ อยากจะรู้เรื่องอะไรที่เราไม่เคยรู้ เดี๋ยวจะบอกให้อยากรู้เรื่องอะไร
เป็นความรักแล้วกันครับ
มือซ้าย
มือซ้าย มีคิดด้วย
โอ้โห น้องฮั่นนี่เรื่องเซ็กนี่ไม่ธรรมดา เนินอังคารแทบจะปิ เนินอังคารนี่เนินอยู่ตรงนี้นี่เนินอังคารนี่ถ้าโหนกนูนอิ่มอย่างนี้
โดดเด่นออกมาเลย
อันนี้ดูดอกแรกไปก่อนนะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนใจอ่อนเป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนอีโก้ แปลว่าอะไร
ก็มันจะถามอยู่มั่นใจหรือเปล่าเป็นคนมั่นใจในตัวเอง
เห็นเขาพูดอีโก้ก็ตามเขาอะ เรื่องคู่ดี เรื่องขี้มีปัญหา
เรื่องขี้มีปัญหา
คู่ดี เกิดวันอะไร
วันพุธครับ
วันพุธ เรื่องการพูดการเจรจาการ present เป็นนักร้อง ดีมาก เนื้อคู่ต้องเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์อ่อนหวานอ่อนไหว sensitive หน้าตาดี
เกิดวันจันทร์ เกิดวันจันทร์นะ เกิดวันจันทร์ sensitive อ่อนไหวหน้าตาดี
เกิดวันจันทร์
เกิดวันจันทร์
จริงอะ อาทิตย์ที่แล้วไอ้หอยคนละเกิดวันจันทร์ คนวันจันทร์มีเสน่ห์อ่อนหวานอ่อนไหว
เออ
แต่วันพุธไม่มีศัตรูกับวันไหนนะไม่ค่อยมีศัตรูกับวันไหน
อืม
ถ้าอยู่กับศุกร์สี่หกก็เรียกว่าคู่ธาตุน้ำถ้าสี่ห้าเนี่ยที่ปรึกษาหารือ ถ้าสามสี่เนี่ยสามสี่เนี่ยสามสี่ถ้าแทงโต๊ดนะแทงโต๊ดก็ได้
ไปทางหวยแล้วไม่ใช่
แต่สามสี่ถ้าคนเกิดวันอังคารได้ได้แฟนวันอังคารนะจะมีปัญหาเรื่องการพูดจาทะเลาะเบาะแว้งดีที่สุดคือวันจันทร์
ว่าแต่มีของเสริมดวงเสริมดวงให้น้องเขาไหมอ่ะ
ฮั่นอายุปีนี้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
ปีที่แล้วยี่สิบสาม
แม่นมาก
โคตรแม่นเลยอ่ะ
แม่นมาก
อย่าอย่าเล่นอย่างนั้นพี่อาย ปีหน้าเบญจเพสควรจะเสริมดวงด้วย น้ำมันพาย
อันนี้
น้ำมัน
น้ำมัน
พาย
เสริมดวงตรงไหน
เวลาเสริมดวงนี่เอาน้ำมันทาไปบนนี้
อ่า
ครับ
แล้วหาเรือสักลำพาย
อ๋อ
พายไปไหนก็ได้แล้วแต่อยากจะไป ไปจุดจบคือเราจะไปเจอเนื้อคู่เราเอาน้ำมัน ทาไปที่พาย
อ่า เทเลยเทเลย
เท ลูบลูบ
ลูบ
ลูบลูบนี่ลูบนี่ลูบ
เออ
เมื่อก่อนมาก็ถีบพี่ทีแล้ว อ่าลูบไปลูบไป
เอาน้ำมันลูบพี่อีก
ลูบไป
อ่า
แล้วเอาน้ำมันพายเนี่ยไปไว้ที่บ้าน หรือถือติดตัวไปไหนมาไหน
สะดวกในการพกมาก
ยากไปไหม
คนเขาก็จะมาเจอเขาจะมองเราแล้วก็ทัก
ว่า
บ้าหรือเปล่า